ซานฟรานซิสโก S A N San F R A N C I S C O Francisco San Francisco San Francisco ตอนที่หนึ่งเท้าความ ผมได้รับทุนจาก Rotary Club R O T A R Y Rotary C L U B Club Rotary Club ให้ไปพัฒนาหลักสูตร Resource Teacher R E S O U R C E Resource T E A C H E R Teacher Resource Teacher ครูสอนเรียนร่วมในมหาวิทยาลัย University of British Columbia เมืองแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา และฝึกสอนนักศึกษาเมื่อจบคอร์ส C O U R S E Course แล้วผมก็ไปอเมริกา และมีเป้าหมายที่ซานฟรานซิสโก ผมได้รับทุนจำกัดต้องเดินทางด้วยรถประจำทาง ในวงเล็บบขส บใบไม้ จุด ขอไข่ จุด สอเสือ จุด ของบ้านเราน่ะ ความจริงแล้วมีรถประจำทางวิ่งระหว่างเมือง Vancouver บี ซี ในวงเล็บ British Columbia ของแคนาดา สิ้นสุดปลายทางที่เมืองซานฟรานซิสโก แต่ผมไม่ได้ขึ้นที่เมือง Vancouver บี ซี แต่กลับมาขึ้นที่เมืองเบลลิงแฮม ของอเมริกา คือผมข้ามพรมแดนด้วยรถของเพื่อนผม บ้านเขาอยู่ที่เมืองเบลลิงแฮม อเมริกา แต่ข้ามไปเรียนที่มหาวิทยาลัย University of British Columbia ของแคนาดา ที่เดียวกับผมฝึกสอนนี่แหละ เอาเป็นว่าผมซื้อตั๋วตรงไปเมืองซานฟรานซิสโก เลยก็แล้วกัน ผมมีเวลาลงไปพบเพื่อนที่เมืองซีแอตเทิล รถหยุดสองชั่วโมง กินข้าวกินปลาแล้วก็ขึ้นรถต่อไป เริ่มเล่าตั้งแต่ตอนนี้ก็แล้วกันนะ ผมไปจองที่นั่งหลังสุดด้วยเหตุผล สองสาม ประการด้วยกันคือ หนึ่ง ข้างหลังสูบบุหรี่ได้ สอง มันเป็นม้ายาวนั่งได้สามคน ถ้าไม่มีใครมานั่งอีก กลางคืนก็นอนได้ สาม อยู่หน้าห้องน้ำพอดี ไอ้ผมนั้นมันเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่มีหูรูดอยู่ด้วย ดื่มเบียร์ดื่มเหล้าเข้าไปเล็กน้อย ก็วิ่งพล่านเข้าเข้าออกออกห้องน้ำประจำเลย ยิ่งอากาศหนาวเย็นยิ่งไปกันใหญ่ สี่ ข้างหลังใกล้กับฮีเตอร์ H E A T E R heater คือเครื่องทำความอุ่นใช้แทนแอร์บ้านเรา ผมมาเป็นคนขี้หนาวอยู่ด้วย ซีแอตเทิล อยู่ในรัฐวอชิงตัน แต่ไม่ใช่กรุงวอชิงตันดีซี เมืองหลวงของสหรัฐอเมริกา ซึ่งความจริงแล้วที่เมืองหลวงอันมีทำเนียบขาว และเป็นที่อยู่ของท่านประธานาธิบดีอเมริกันนั้น คือกรุงวอชิงตันดีซี มาจาก Washington District of Columbia คนละรัฐกับวอชิงตันที่มีเมืองซีแอตเทิล ทาโคมา โอลิมเปีย และเมืองแวนคูเวอร์ของอเมริกา ในวงเล็บ ชื่อไปซ้ำกับเมืองในแคนาดา ผมขึ้นรถผ่านทั้งสี่เมืองดังกล่าวไปตามลำดับของรัฐวอชิงตันแล้วก็ถึงเมืองรีดิงแล้วก็เข้าสู่รัฐโอเรกอน ที่พวกสมาคมสตรีเคยไปกันนั่นแหละ มีกฎหมายห้ามสูบบุหรี่บนรถประจำทาง เอาว่าตอนนี้เป็นบทนำเรื่องกันแล้วกันนะครับ ยังมีเวลาที่จะเสนอได้อีกตั้งหลายตอนนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ซานฟรานซิสโกตอนที่สอง เมื่อผมกลับขึ้นบนรถอีกทีหลังจากลงไปยืดเส้นยืดสายแล้วก็ไปสูบบุหรี่เป่าปี่พระอภัยมาแล้ว ก็ยังไม่มีใครมานั่งข้างหลังรถจริงๆตามที่ผมได้ภาวนาไว้ เมื่อผมอิ่มหนำสำราญดีแล้วก็รู้สึกสบายดีไม่เดือดร้อนใครผมก็งัดเอาวิทยุมาเสียบหูฟัง เขามีกฎอยู่ว่าถ้าจะฟังวิทยุเครื่องเสียงใดๆฟังเพลงจาก Walkman Tape Recorder W A L K M A N Walkman T A P E Tape R E C O R D E R Recorder Tape Recorder ทุกอย่างต้องไม่รบกวนผู้อื่นโดยต้องใช้หูฟังอย่างเดียวเท่านั้น รับสถานีวิทยุไม่ค่อยติดชัดเจนเท่าไหร่นักเลยฟังเพลงจาก Walkman ไปเรื่อยๆพลางก็สูบบุหรี่จิบบรันดีที่พกเอามาไว้ตามอัธยาศัยของผมนั่นแหละ ไม่หลับไม่นอน จนกระทั่งสองสามทุ่มผมก็ยังคงไม่เดือดร้อนเช่นเดิมแต่สังเกตว่าคนที่นั่งตรงเก้าอี้ข้างหน้าผมซึ่งเขานั่งกันอยู่สองคน รู้สึกว่าคงจะคุยกันจนไม่มีอะไรจะคุยและคงจะชักเซ็งเซ็งไม่รู้จะทำอะไรต่อไปอีกพวกเขาไม่มีวิทยุจะฟัง เด็กที่หนุ่มกว่าในสองคนนั้นก็หันมาสะกิดผมแล้วก็ถามว่าคุณจะไปลงที่ไหน พอผมตอบคำถามของเขาแล้วเขาก็ถามประสาอยากรู้อยากเห็นต่อไปอีกว่า คุณมาจากไหน ความจริงแล้วสองคำถามนี่มันควรสลับที่กันจึงจะนับว่าเป็นนักพูดที่มีระบบระเบียบ เมื่อพวกเขารู้ว่าผมมาจากเมืองไทยการสนทนาก็เริ่มเปิดฉากขึ้นตรงนี้แหละ โดยเด็กหนุ่มเล่าว่าเขาเป็นกรรมกรท่าเรือขนของจากคอนเทนเนอร์ C O N T A I N E R container ใส่เรือ หรือนำออกจากเรือชาวต่างชาติที่ท่าเรือซานฟรานซิสโก เขาก็เคยพบเห็นเรือปักธงชาติไทยเป็นเรือสินค้าบ่อยครั้ง เมื่อผมถามว่ารู้อะไรบ้างที่เกี่ยวกับเมืองไทยและคนไทยเขาก็บอกว่า ไม่ค่อยรู้อะไรมากนัก พูดอังกฤษไม่ได้แต่ก็วิจารณ์ว่า คนไทยตัวเล็กยิ้มลูกเดียว แต่ที่เขารู้สึกประทับใจมากที่สุดก็คือคนชาวรัสเซียเป็นคนใจดีมักชอบให้อะไรต่ออะไรกับพวกเขาบ่อยๆต่อจากนั้นก็พล่ามพรรณนาสรรเสริญคนรัสเซียยกใหญ่ พูดไปพูดมารัสเซียจะวิเศษกว่าคนทั้งโลก ดีกว่าชาวอเมริกันซะอีก จนเพื่อนที่มาด้วยเกิดเขม่นหมั่นไส้ทนไม่ไหวเลยขัดคอ การสนทนาเลยกลายเป็นการโต้เถียงเปลี่ยนคู่สนทนาคือเถียงกันเองอีกนาน ยังผลให้ผมได้มีโอกาสได้นั่งฟังเพลงของผมอย่างสงบอีกครั้งหนึ่ง พอชักจะงีบหลับ สองคนก็หันมาสะกิดผมอีกแล้วก็ถามผมว่า รถจะจอดครึ่งชั่วโมงคุณจะลงไปหากาแฟดื่มกับเราสองคนไหมล่ะ ผมรีบตอบรับคำทันที มันเป็นเวลาตีสองกว่าๆแล้วตรงมุมบันไดรถ มันมืดมาก ผมมางุมมางาหราลงบันไดสักขั้นสองขั้นพวกเขาเลยจับได้ว่าผมคือคนตาบอด ด้วยเหตุนี้แหละ ตั้งแต่นั้นมาผมจึงไม่มีโอกาสคลาดสายตาสองคนนี้ได้อีกเลย มาช่วยจูงและคุยด้วยตลอดเวลา และป่าวประกาศถึงสรรพคุณของผมไปทั่วรถ ใครขึ้นมาใหม่ก็หาวิธีบอกเล่าให้เขารู้ไปหมดไม่ว่าเขาจะสนใจหรือไม่ก็ตาม ที่จริงพวกเขาก็ช่วยเหลือผมดีมากทีเดียว คนหนึ่งที่นั่งกับเด็กหนุ่มอายุประมาณสี่สิบปีเศษเห็นจะได้ มีอาชีพขับรถบรรทุกไปตามเมืองต่างๆเขาชมผมว่าช่วยตัวเองเก่ง เห็นคนตาบอดมาก็มาก ไม่คล่องแคล่วเหมือนผม แต่ป่วยการไปชี้แจงว่าผมยังพอมองเห็นบ้าง เขาไม่เข้าใจความแตกต่างหรอก ตาบอดก็คือคนไร้สมรรถภาพในการช่วยเหลือตัวเองไปหมด ทัศนคติอันนี้เป็นได้ทั้งฝรั่งและคนไทย วันนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นและไม่สนุกใช่ไหมเพราะครูต้องพยายามเขียนใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีกเลยหมดมุกกัน คิดว่าตอนต่อไปน่าจะดีกว่านี้นะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ซานฟรานซิสโกตอนที่สาม มีผู้ชายเกษียณแล้วคนหนึ่งขึ้นมา หลังจากที่เขาทราบสรรพคุณของผมจากสองคนนั้นแล้ว เราสี่คนก็สนทนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ตามอัธยาศัยของผู้โดยสารรถประจำทางต่างจังหวัดที่ต้องนั่งไปเป็นระยะทางไกลๆต่างก็ฆ่าเวลาด้วยการคุยกันไม่ว่าจะรู้จักกันหรือไม่ก็ตาม เมื่อต้องอยู่บนรถคันเดียวกันก็ไม่มีอะไรดีกว่าการหาเพื่อนเมาส์กัน ทั้งสี่คนจึงไม่ยอมหลับนอนงัดเอาเรื่องต่างๆมาเล่าสู่กันฟัง เด็กหนุ่มก็เล่าเรื่องที่เขาถนัดออกไปในเรื่องรู้จักวัฒนธรรมของชาตินั้นชาตินี้ ในวงเล็บส่วนมากจะอวดรู้มากกว่า ชายที่ขับรถบรรทุกมีเรื่องผจญภัยและเรื่องสัปปดีสัปดนมาทำให้หายง่วงอยู่เหมือนกัน ส่วนคนแก่ที่สุดเขาชื่อรอยเล่าว่า ลูกชายของเขาเคยมารบในสงครามเวียดนาม ลูกชอบเล่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับเมืองไทยให้ฟัง เขาสนใจทุกเรื่องที่เป็นประสบการณ์ของลูก เขาจำแม่นจริงๆเรื่องที่เล่านั้นมักจะถูกต้องเป็นส่วนมาก ผมก็ชี้แจงและให้ข้อมูลเพิ่มเติมถ้อยทีถ้อยสนทนากันเป็นที่ครื้นเครงดีอยู่ไม่มีการขัดคอกันอีกเลย พอรถจอดที่ใดกลุ่มพวกเราทั้งสี่คนนี้จะลงไปดื่มกาแฟสูบบุหรี่คุยกัน เรียกว่าไม่ยอมแยกกลุ่ม ไปด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณในประเทศอเมริกาเอ๋ย ถึงเมืองรีดดิ้งในตอนเช้า รอยขออนุญาตเลี้ยงอาหารเช้าผม หลังจากพยายามปฏิเสธด้วยความไม่แน่ใจในตัวเองในระยะเวลาอันสั้นที่สุด ด้วยกลัวว่าเขาจะเปลี่ยนใจไม่เลี้ยงตามคำปฏิเสธ ผมก็มิพักต้องกระบิดกระบวนให้ยืดยาวออกไป รีบตอบสนองและขอบคุณทันที พอได้ชยันโตเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นรถเบาใจที่ประหยัดได้อีกหนึ่งมื้อแล้วก็มาคุยกันต่ออีกสักหน่อย พอถึงเมืองที่ชื่อ Reading รอยก็ปลุกผมแล้วบอกว่าจะลงที่นี่ เราลากันฉันเพื่อนร่วมทางที่ดี อีกสองคนรู้สึกว่าคงจะง่วงออกมากๆเพราะซึมซึมในที่สุดก็กรนครอกครอก ตลอดเวลาที่กล่าวมานี้ผมก็ยังคงยึดเอาม้ายาวข้างหลังรถเป็นที่นอนอย่างเหนียวแน่น โดยตั้งปณิธานไว้ว่าจะไม่ยอมสละจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางที่เมืองซานฟรานซิสโก ตอนที่สี่นี้พระเอกจะลงโรงแล้วนะครับในวงเล็บ ลงโรงแปลว่าจะออกมาปรากฏตัวต่อพระเดชพระคุณ แล้วนะครับ จะเริ่มดุเด็ดเผ็ดมันตั้งแต่ตอนที่สี่เป็นต้นไป ใจเย็นๆติดตามอ่านตอนหน้านะครับ ซานฟรานซิสโกตอนที่สี่ รถจอดนานเท่าไรผมก็ไม่รู้เลยเพราะไม่ได้ลงไป และประกอบกับที่ผมชักจะง่วงอยู่ เมื่อไม่มีใครชวนคุย ก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าการนอนเหยียดยาว ต้องสะดุ้งตื่นด้วยความโมโหเพราะมีคนมาผลักเท้าผมลงจากเก้าอี้ยาวแล้วเอากระเป๋าหนักๆวางลงมาบนไม้ยาวที่ผมนอน แล้วก็พูดดังๆในทำนองว่า คนอื่นเขาตีตั๋วคนละหนึ่งใบเขาก็นั่งคนละหนึ่งที่หรือมันเป็นใครใหญ่มาจากไหนซื้อตั๋วกี่ใบจึงได้มานอนแผ่เป็นทศกัณฐ์ คนอื่นเขาอยากจะนั่งก็นั่งไม่ได้ ผมจึงงัวเงียลุกขึ้นแล้วก็ถามว่าที่เต็มหมดแล้วหรือครับ อัวก็ไม่รู้โว้ยแต่พอใจจะนั่งตรงนี้น่ะมีอะไรหรือเปล่า ผมยังไม่ทันจะตอบว่าอย่างไร เด็กหนุ่มและคนขับรถบรรทุกที่นั่งอยู่ข้างหน้าของผมจึงตื่นขึ้นพอดีแล้วก็ชิงกันอธิบายว่าเขาเป็นคนตาบอดและก็เป็นคนไทยเขาจะไปซานฟรานซิสโก ซึ่งผมก็ไม่เห็นว่ามันจะเกี่ยวอะไรกันมากนักกับการที่ผมนอนเหยียดยาวบนเก้าอี้ยาวหลังรถ แต่อย่างไรก็ดีก็ได้ผลผิดคาด นายคนนั้นยกกระเป๋าไปเลยโดยไม่ได้พูดอะไรแม้แต่คำเดียวจะด้วยความสงสารผมหรือด้วยความรำคาญก็สุดที่จะเดา มันก็ทำให้ผมไม่กล้าที่จะนอนเหยียดยาวอีกเลย ด้วยที่เขาพูดมาทั้งหมดนั้นทำให้ผมรู้สึกว่าตนเองนั้นมีความเห็นแก่ตัวจริงๆตามที่ออกมาจากปากของเขา แล้วผมก็ถือกระป๋องก้นบุหรี่ตั้งใจจะไปทิ้งถังขยะในห้องน้ำ รถก็เกิดกระเทือนแกว่งไปแกว่งมาทำให้กระป๋องโค้กที่ใช้เป็นที่เขี่ยบุหรี่หล่นลงไปในถังส้วม ผมตกใจมากเพราะมีกฎอยู่ว่าห้ามทิ้งของลงในส้วม ถ้าผมออกไปตอนนี้คนเขาต้องรู้แน่เลยว่าผมทำของหล่นลงส้วม แล้วบอกตรงๆผมออกจะกลัวไอ้หมอเมื่อตะกี้นี้มันจะโวยวายเพียงไรแค่ไหนก็ไม่รู้ ตัดสินใจเอามือลงไปควานหา ยังเคราะห์ดีตรงที่ว่ายังไม่มีใครได้ถ่ายหนักไว้เลยเพราะไม่เจออะไรนอกจากกระป๋องใบนั้น ผมรีบล้างมือฟอกสบู่ที่มีนับได้สิบกว่าหนจนกระทั่งมีเสียงเคาะประตูแรงๆ ไอ้คนนั้นอีกแล้ว ผมคงหน้าซีดทีเดียวแต่มันก็ไม่ได้พูดอะไรกับผมอีกเลย มันเข้าไปสักพักหนึ่งแล้วก็ออกมากลับไปรื้อไอ้นั่นไอ้นี่อยู่สักพัก แล้วก็เดินมาหาผม ยื่นอะไรอย่างหนึ่งให้ผม ผมก็รับมาอย่างงงๆ มันก็คือ เวเฟอร์ W A F E R wafer ในวงเล็บ ขนมปังเซี่ยงไฮ้ แล้วก็ทรุดลงนั่งข้างผม แกะขนมปังของเขาออกกิน ผมจึงแกะบ้าง สักพักหนึ่งเขาก็แนะนำตัวว่า อัวมีชื่อว่าไมค์ ผมก็เรียบละล่ำละลักแนะนำตัวเองว่า วิมลขอรับ คิดว่าไมค์เป็นพระเอกหรือตัวโกงฮะ จะบอกคร่าวๆว่า เรื่องนี้จะมีทั้งพระเอกและตัวโกงนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับซานฟรานซิสโก ตอนที่ห้า พอเขาได้ปฏิสันถานและพยายามคุยกับผม เหมือนว่าไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรได้เกิดขึ้นเลย ก็ทำให้ผมโล่งใจขึ้น ไมค์ก็เริ่มคุยไปเรื่อยๆ โดยได้เปลี่ยนสรรพนามจากอัวมาเป็นผม ผมมาขึ้นศาลที่เมืองรีดดิ้ง ทำไมรู้ไหม ภรรยาเก่ามันฟ้อง ไมค์หยุดพูดเพื่อจะให้ผมถาม ทำไมหรือครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ ภรรยาเก่าผมเคยมีปืนไรเฟิลกระบอกหนึ่ง หล่อนให้ผม ผมจึงขอให้ทำสัญญายกให้ ในวงเล็บ ด้วยความฉลาดรอบคอบของผม และมันก็เนิ่นนานมาแล้วถึง สิบห้า ปี และมันก็นานพอที่ลูกสาวที่ติดเมียเก่าของผม โตเป็นสาวอายุราวๆ สิบห้าสิบหก ปี เป็นวัยแรกรุ่นวัยใส กำลังอ้ออ้อพอดีวันหนึ่ง เมียผมมาพบผมกำลังนอนอยู่บนเตียงกับลูกเลี้ยงสาว มันเลยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ผมก็ถามอย่างเอาใจว่า เขาคงเข้าใจผิด ที่จริงแล้วท่านไม่ได้มีเจตนาใช่ไหมขอรับกระผม ไอ้ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือ ผมมีเจตนาอย่างยิ่งต่อลูกเลี้ยงสาวของผมนะสิ อียักษ์ขมูขีไม่รู้จะเล่นงานผมอย่างไร เลยนึกขึ้นมาได้ว่า เคยให้ปืนผมไว้ แต่หล่อนดันลืมไปว่าได้ทำใบมอบให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็เลยแพ้คดีใช่ไหมครับ ถูกแล้วไอ้น้องชาย คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด แล้วท่านผู้พิพากษายังให้เมียเก่าของผมทำทันบนอีกมากมาย มันคงติดคุกหัวโตละคราวนี้ คุณก็อยู่บ้านเก่าได้อย่างสบายนะสิครับ อยู่ได้กับผีอะไร มันจ้างนักเลงคอยเก็บผมนะสิ ครั้งหนึ่งมีเม็กซิกันขี้เมาคนหนึ่งถีบผมตกรถทั้งทั้งที่กำลังแล่นอยู่ คุณก็คงเจ็บมากสิครับ เขาก็โม้ต่อไปว่า ผมก็ดึงมันลงตามมาได้ ชกมันใหญ่ ผมทายว่าคุณต้องชนะแน่เลย ถึงมันจะตัวใหญ่กว่าผมหลายเท่า แต่ผมก็สามารถกัดจมูกมันได้ล่ะ ถ้าไม่มีคนมาห้ามซะก่อนแล้วก็คงน่าดูเหมือนกัน ผมคิดในใจว่า ไอ้ที่น่าดูน่ะ คงจะเป็นนายไมค์เสียมากกว่า ผมก็ไม่กล้าถามรายละเอียดต่อไปอีก พบกันในชีวิตพระเอกนายไมค์ตอนที่หกและตอนต่อๆไปนะครับ ซานฟรานซิสโกตอนที่หก ผมไม่กล้าซักถามถึงรายละเอียดอะไรของนายไมค์ต่อไปอีกจึงเปลี่ยนเรื่องคุย ประทานโทษเถอะครับท่านทำอาชีพอะไรหรือขอรับ เขายืดอกพลางบรรยายว่า ผมเป็นคนขุดคุ้ยของเก่าหรือที่เขาเรียกว่านักล่าลายแทงนั่นแหละ ถ้าพบกรุสมบัติก็ได้เป็นล้านล้านเหรียญเชียวละ ได้พบอยู่บ่อยๆหรือครับก็พอพบบ้างแต่ยังไม่สู้จุใจ ผมต้องศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยจะได้รู้ว่าเรือลำไหนจมที่ไหนเมื่อไหร่ โจรสลัดคนใดเอาอะไรไปซ่อนที่ตรงไหน ผมจะได้ไปค้นหาถูก แต่ต้องใช้เทคนิคอย่างยิ่งยวดทีเดียว ขณะที่คุณยังไม่พบขุมทรัพย์คุณมีอาชีพเสริมอย่างอื่นอีกหรือเปล่าครับ มีสิผมเป็นเซลแมน S A L E M A N Salesman ขายอะไหล่เครื่องซักผ้าไงล่ะทั่วซานฟรานซิสโกประชาชนต้องพึ่งผมนะ ผมมีอยู่ในบริษัทตั้งสิบหกเครื่อง โอ้โห คุณก็เปิดธุรกิจให้คนมาใช้เครื่องซักผ้าโดยการหยอดเหรียญวันหนึ่งวันหนึ่งก็รวยอื้อซ่านะสิครับ มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก ก็ผมขายอะไหล่ไงล่ะ ถ้าเครื่องเสียผมก็ต้องซ่อมหรือเอาเครื่องนั้นมาใส่เครื่องนี้สับไปสับมาละคุณ ผมรู้สึกเบื่อฟังมันโม้เต็มทีก็เลยถามตรงๆว่า แล้วตอนนี้คุณอยู่ตัวคนเดียวหรือครับผมมีเมีย เมียผมน่ะก็เป็นง่อยนะ อ้าว ก็นี่แหละเป็นเหตุผลที่ผมเลือกอยู่กับเธอ ทั้งๆ ทที่เธอก็มีลูกติดมันก็ไม่ค่อยง่อยมากนักหรอกยังเดินได้บ้างเรียกว่าขาเป๋เห็นจะถูกต้องกว่า คุณนี่ใจสูงมากเลยนะครับ มันจึงพูดเสียงอ่อนๆเป็นครั้งแรกว่า เมียผมเขาพิการเขามีสิทธิ์อยู่บ้านฟรีและได้เบี้ยเลี้ยงชีพจากทางรัฐด้วยผมจึงได้อาศัยเธออยู่กับลูกเลี้ยงผู้ชายคนหนึ่ง ก็มันอยู่ฟรีนี่คุณ เมียผมชื่ออีวอนเป็นคนดีนะคำน้อยไม่เคยบ่นให้ผมช้ำใจ แต่ผมก็ขับรถให้เธอนะ แหมถ้าคุณมาบ้านผมได้แล้วก็อีวอนคงชอบใจคุณ เธอเป็นคนมีความเมตตากรุณาสูง ไอ้แมงดาเกาะคนพิการกิน ในวงเล็บผมด่าอยู่แต่ในใจ อย่างน้อยผมก็รู้สึกว่านายไมค์คนนี้ก็เคารพรักภรรยาพอสมควร ผมก็เปลี่ยนเรื่องชวนคุยเกี่ยวกับการชมทิวทัศน์ไปตามเรื่องตามราว ไมค์ก็อาสาขึ้นว่า ถ้าเราไปถึงเร็วผมจะพาคุณไปสะพานโกลเด้นเกต G O L D E N Golden G A T E Gate Golden Gate ที่ยาวที่สุดในโลกทีเดียว บ้านของคุณอยู่ในเมืองซานฟรานซิสโกเหรอครับ เปล่าหรอก อยู่ห่างออกมาอีกร้อยกว่า ไมค์ต้องนั่งรถเมล์อีกสองชั่วโมง ผมไม่ได้คิดเลยว่าการที่ไมค์อวดบ้านเรือนของเขาและเชิญผมอย่างที่เรียกว่าเชิญไปอย่างนั้นอย่างนั้นเอง แต่โชคชะตาได้พาผมมาบ้านของพวกเขาจริงๆดังที่ผมจะได้เล่าต่อไปนี้ ผมเลิกกลัวนายไมค์หลังจากที่ได้คุยกันบนรถจนถึงจุดหมายคือซานฟรานซิสโกก็รู้สึกว่าเขาเป็นแต่เพียงคนสติเฟื่องๆเท่านั้นเอง เมื่อถึงซานฟรานซิสโกผมไม่รู้จักใครเลยจึงไม่มีใครมารับ ผมจึงเร่มาขอร้องไมค์ว่าผมอยากรบกวนคุณให้พาผมไปส่งที่ วาย เอ็ม ซี เอ จะได้ไหมครับ อ๋อได้แน่นอนผมรู้จักดีมันอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถขนส่งนี้หรอก จะเห็นได้ว่าเขามีน้ำใจดีมากทีเดียว เมื่อรถเทียบท่าเมืองซานฟรานซิสโกแล้วมันเป็นเวลาหกโมงเย็นแล้ว ไมค์รักษาสัญญาแบกกระเป๋าใบโตของเขาแล้วก็คล้องแขนผมพาวิ่งไปยัง วาย เอ็ม ซี เอ ทันที พอเข้าประตูนายไมค์ก็สำแดงอาการของนักเลงผู้ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งและพูดด้วยเสียงอันดังว่า ห้องพักสำหรับอาจารย์มหาวิทยาลัยซานฟรานซิสโก U State หนึ่งห้อง เขาเป็นคนไทยนะและก็ตาบอดด้วย พอได้ยินคำว่าตาบอดเจ้าหน้าที่ก็ได้ช่องโดยไม่มีคนมาสาธิตพูดว่า ผมไม่สามารถให้คนตาบอดพักได้โดยไม่มีคนมาสาธิตวิธีใช้เครื่องอำนวยความสะดวกในนี้ ต้องรอให้คนที่รู้เรื่องเป็นพิเศษมาอธิบายซะก่อน ไมค์เงียบกริบ ผมจึงต้องชี้แจงว่า ผมยังมองเห็นอยู่บ้างนะครับ และผมก็เดินทางมาไกลยังไม่ได้ติดต่อกับใครทั้งนั้น ยังไงผมก็ให้คุณพักคืนนี้ไม่ได้หรอก พูดยังไงยังไงมันก็ไม่ยอม ผมมารู้ทีหลังว่าถ้าผมจะฟ้องมันก็ต้องแย่แน่ๆเพราะเข้าเกณฑ์ถือผิวชังพัน ตอนนั้นผมก็พูดเชิงรำพึงรำพันว่า แล้วคืนนี้ผมจะนอนที่ไหนได้ล่ะครับ มันก็เป็นปัญหาของคุณอีกนั่นแหละ ผมมึนตื้อไปหมดเลย หิวก็หิวกระหายน้ำง่วงเหนื่อยและอ่อนเพลียเหมือนนกขมิ้นสิ้นแรง ก่อนที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ไมค์ก็คล้องแขนผมพามายังร้านอาหารแห่งหนึ่ง หลังจากสั่งโค้กและขนมปังให้ผมกินแล้วไมค์ก็ปลอบผมว่า อิ่มแล้วเราไปขึ้นรถเคเบิล C A B L E Cable กันไปถ่ายรูปที่สะพาน Golden Gate พอเสร็จแล้ว คุณจำไม่ได้เหรอว่าผมเชิญคุณไปบ้านผมน่ะ คืนนี้คุณนอนกับพวกเราก่อน อีวอนคงดีใจมากเลย ผมกอดไมค์อย่างรู้สึกในบุญคุณ สมดังสุภาษิตฝรั่งที่กล่าวว่า A friend in need is a friend indeed ซึ่งแปลว่า เพื่อนในยามยากเป็นเพื่อนแท้ ผมรับว่าได้มองเขาผิดไปจากนิสัยที่แท้จริงของเขามากๆเลย สรุปว่าไมค์ได้พาผมไปทุกที่สมจริงดังที่เขาได้คุยเอาไว้ ก่อนที่เราจะขึ้นรถประจำทางไปบ้านของเขา ซึ่งก็อยู่ชานเมือง ต้องนั่งรถไปอีกสองชั่วโมง ผมก็ชวนเขาหาอาหารกินกัน เพราะเราไม่ได้กินอาหารหนักกันมานานหลายชั่วโมงแล้ว ผมไม่มีกระจิตกระใจจะเที่ยว เพราะมีความทุกข์ใจสุมซวงอยู่เต็มที่ พูดถึงอาหาร ผมรู้สึกได้กลิ่นหอมของไก่ทอด จึงชวนไมค์ไปกิน อย่าไปกินไก่เลย ผมเห็นไก่มันเน่าน่ะ ผมก็รู้ได้ทันทีว่าไมค์ไม่มีเงิน เลยรับปากว่าจะเลี้ยงเขา รู้ว่าเขาคงรักษาเหลี่ยม พาไปกินแฮมเบอร์เกอร์ H A M B U R G E R Hamburger แทน ภรรยาไมค์เป็นอย่างที่วาดภาพเอาไว้ทุกประการ แต่เหนือสิ่งอื่นใด เธอเป็นคนใจดี มาปูที่หลับปัดที่นอน โดยกางเก้าอี้โซฟาที่ปรับเป็นเตียงนอนในห้องรับแขกให้ผม จึงหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย พอรุ่งเช้า ไมค์ลงทุนทำอาหารเช้าเลี้ยงผมด้วยตัวเอง ไมค์กลัวเมียพอสมควร ผมได้ให้สัญญาว่าผมจะส่งของจากเมืองไทยมาให้เขาเป็นที่ระลึก ไมค์บอกว่าถ้าผมส่งให้เมียเขาจะดีใจมากกว่า แล้วผมก็ได้ทำตามสัญญา และเขาก็เขียนจดหมายตอบผม ขอบอกขอบใจ แล้วยังส่งรูปที่เขาถ่ายผมไว้ในซานฟรานซิสโกมาให้ด้วย ส่วนมากฝรั่งไม่ค่อยคำนึงถึงสัญญงสัญญาอันจิ๊บจ้อยแค่นี้หรอก สรุปว่าประสบการณ์ในซานฟรานซิสโกนี้ ผมจะไม่มีวันลืมเลือนได้เลยตลอดชีวิตของผม เรื่องซานฟรานซิสโกยังไม่จบนะจ๊ะ จบแต่เรื่องของนายไมค์เท่านั้นแหละ ยังมีต่ออีกพอสมควร สนใจก็ติดตามอ่านกันต่อไปได้นะครับ